ก่อนดูหรือหลังดูเสร็จอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อืมงำงำงำ
โอ้ยสวัสดีเฮเว่
เฮ้ยโอ้ร่างกายฉันกลับมาปกติอีกครั้งหนึ่งฉันยังจำได้เลยว่า2 วันก่อนฉันยังตัวเหลี่ยมอยู่เลย
นายอยากกลับไปเหลี่ยมป่ะ
ไม่
เดี๋ยวฉันจะดัดให้แกกลับไปเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เอาไม่เหลี่ยมแม่งกลมเฉยเลย
โอ้ก็ไม่พอนะหัวแตกด้วย
เฮเว่วันนี้เราจะมาปราบผีกัน ในเวลาปราบผีคอนเทนต์หลักของเราคอนเทนต์เนี่ยคอนเทนต์เนี่ยคอนเทนต์
ใช่แล้วโอ้โหแล้วดูสิลูกค้ามารอตรงนี้เลย
รู้ป่ะมันมีตัวใหม่มาให้วีเราไม่ได้ปราบมันแหละ
ฮะว่าอะไรนะไม่ถึงของคุณเทเวอร์หรือเปล่า
ใช่เฮเว่ผีตัวใหม่เฮเว่
อุ้ยฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ใช่เฮเว่แล้วมันอยู่ที่นี่ในดูรอบๆนี่สิรอบๆนี้โดนปิดเฮเว่
โอ้โหหมู่บ้านทำไมฉันสามารถใช้คำพูดนี้เลยนะอาถรรพ์คนข้างบ้านเนี่ย
เฮ้ยฉันรู้สึกขนลุกไงไม่รู้ฉันรู้สึกว่าอยู่แถวนี้แต่ก่อนอื่นเรามาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันก่อนดีกว่าอ้าวละคนดูจากคลิปที่แล้วโซเจอร์กับเฮฟวี่ล่าสุดที่เล่น gmod รู้สึกว่าเราจะไปเอาชีวิตรอดในโลกที่มีแต่ซอมบี้นะแล้วเราก็ใส่ชุดอมองอัดอ่ะ
เออชัดเจนใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วโซเจอร์ถามไว้ว่าถ้าน้องๆไปอยู่ในโลกนั้นบางโลกซอมบี้โคโรนาเชื้อโคโรนาไวรัสกลายพันธุ์นั้นแล้วน้องจะมีวิธีเอาตัวรอดยังไงแล้วมีน้องคนหนึ่งตอบสนใจมากเลยเฮฟวี่
โอ้โหเขาตอบว่าอะไรอ่ะ
น้องคนนั้นมีนามว่าโซเวียตยูเนียนนะครับนี่น้องบอกว่าให้อัดตูดโคโรนาไปเลยนะจบนะ
อาโปเชื้อโรคเนี่ยนะ
<laughs> น้องจะให้พวกพี่อยากจะเฮกับไวรัสโคโรนางั้นเหรอ
กำเนิดกลายเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ยิ่งกว่าเดิม
<laughs> น่ากลัวสยองเหลือเกินนะโอเคนี่คือรายชื่อผู้โชคดีนะเจนน้องท้ายคลิปนี้ก็มีคำถามอีกอย่าลืมรอดูให้จบรอดูให้จบแล้วก็ไปฟังคำถามมาตอบ
จะรู้สึกอย่างนั้นนะรู้สึกเสียวตูดอยู่ตลอดเวลา
ใครแอบมองคุณอยู่นะคนคนนั้นกำลังมองคุณอยู่
อ๋อ
<laughs> อะไรล่ะ นั่นไง
หลอนนั่นน่ะ
<laughs> โคตรน่ากลัวเลยเว้ยโอ้เธอเปลี่ยนอาวุธได้เลยไอ้ผีบ้านะมันมีอาวุธเหรอเว้ยมันเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาได้ด้วย
โอ้ยโอ้ย
เธอกลัว ไม่อยากมองหน้ามองหน้าเราขี้จะไหล
โอ้โหมีอาวุธหลายชนิดเลยนะนั่นอ่ะ
โอ้เฮ้ยผีตัวใหม่มันนี่ไงคนดูตัวใหม่ตัวใหม่แฮ่ดูหน้ามันสิ
ฉันไปต้อนรับเขาหน่อยดีกว่านะ
ดูว่าก่อนที่ฉันจะมาหนูน้องโรลีบอกว่ามันผีตัวหนึ่งอะที่มันโดนผัวทิ้งนะแล้วมันก็ตอมใจตายแล้วก็อยู่บ้านหลังเนี้ยแล้วมันก็อาฆาตแค้นอะ
โอ้โหแล้วมันทำไมมันต้องมาพานกับคนรอบๆด้วย
มันตามหลอกหลอนรังควานคนแถวนี้จนเขาย้ายหนีกันไปหมดแล้ว
โอ้โห
กลายเป็นหมู่บ้านลัดดาแลนด์โดยสมบูรณ์
พี่แบบไม่ได้มีผีเยอะไงมีไอ้นี่ตัวเดียว เฮ้ยน้ำมนต์
ถึงเวลาแล้วเว้ยเราจะไปไล่มันกัน
หาไปผ่าแบบอยู่ในส่วนไหนของตัวฉันเนี่ยโอ้เจอแล้ว
เฮเว่สื่อสารกับมันบอกว่าเราจะเข้าไปปราบแกแล้ว
เอ้ยพวกเราเนี่ยจะเข้าไปปราบแกแล้วนะเตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วยล่ะ
มันมองหน้าแกแกลองด่ามันแกลองด่ามันมันจะโกรธเราเปล่าวะ
โอ้แกมันก็แค่ได้
ด่าภาษาผีด่าภาษาผีด่าภาษาผี เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอาเฮ้ยแกไปไหน
ฉันโดนผลักฉันโดนสิ่งผลัก
โหมันพลังอำนาจเฮฟวี่มันโมโหแล้วโอ้
เฮ้ยมันจะเอาน้องโลลิ
ไม่เราจะเล่นงานแกก่อนถึงเวลาน้ำมนต์แล้ว
ไม่ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮฟวี่ทุกครั้งที่เราตายจะมีเสียงประหลาดประหลาดด้วยนะ
ใหญ่แล้วตอนนี้ไม่อยู่ไหนโอ้ไม่ได้เอาน้องโลลี่อย่างเดียวเลย
โอ้ยพลังอะไรเนี่ยพลังการปัดเป่าอะปัดเป่าแสงสว่าง
อุ้ย
โอ้ น้ำหมดแล้วเฮฟวี่ฉันต้องใช้สิ่งนี้ละ
อ่ะเฮ้ยคืออะไร
ลบไปจะจัดการเอง
อุ้ยโอ้ อะไรหายไปไหนเราโซเจอ
ฉันกำลังจะขึ้นฮอเฮฟวี่รอก่อนรอแป๊บรอ40วิรอ40วิเดี๋ยวฉันจะขับฮอแบ็คฮอกมายิงมัน เฮฟวี่รอมันออกมาฮอเดอะแบ็คฮอกมาแล้วโอ้โหฮอแบ็คฮอก
ออกมาอ๋อ
หมู่บ้านลัดดาแล้วจะไฟไหม้ทั้งหมู่บ้าน
เขาทำมือพวกเรา
พลังความโกรธเกรี้ยวเอามันออกมาเร็วพี่อ้วน
ไป
ไม่น้องโลลี่
เกิดอะไรขึ้น
มันหักคอน้องโลลี่
ไม่ลูกค้า นี่นะ
ตายซ้ำตายซาก โอ้ย เฮ้ยเพื่อนฉันติดจะไปหากิ๊กเฮ้ยเขาเตะฉันออกมาจากบนบอกว่าจากคอล่วงมาอู้เลย
อ้าวโอ้โหทำไมเพื่อนนายเป็นคนอย่างนั้นอ่ะ
เพื่อนเหลว เฮ้ยนี่เปิดกล่องนี่
อุ้ย
ควบคุมมันให้เว้ยโดนติดระเบิด <laughs> ไปบินไปหามันให้เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเย็นไปหาไอ้นู่นไอ้ผีร้ายตัวนู่น
แล้วทำไมมันไม่ขี่ตรงไป มันเลี้ยวทำไม แล้วมันจะหันทำไม
เอาโอ้โหแต่ซื้อมาแกลำพังแล้วเนี่ย นี่เลย
โอ้ย
อี
โอ้มันไม่เป็นอะไรเลย
โอ้โหท่าตายสุดเซ็กซี่
ช่วยด้วยโอ้โห
เฮ้ยช่วยตัวเองเถอะนะพี่อ้วนเพิ่งไป ยกเวทมาแขนไม่สมประกอบแต่ว่าทรงพลัง
โอ้โห อันนี้ยิ่งกว่า
ดังอู้อย่างรุนแรง
เออ
เฮ้ย อุ้ย
โอ้โห
โดนไม้เท้าตบหัวแล้วป้าแกเขาไปแค้นอะไรมาขนาดเนี้ย
เขาโดนทิ้งอ่ะ
เสียงดังสนั่นไหมล่ะดังสนั่นทั้งหมู่บ้านผีนี่แตกตื่นกระเจิงหนีกันไปหมดแล้ว ว้าย
ตกใจหมด
แกยิงฉันทำไมลั่นตรงไหนไม่ลั่นมาลั่นใส่ฉันนะ
เออหนี
ได้เลย ผีร้ายตัวเนี้ย โอ้โหทรงพลังว่ะ
หยุดเร็วนี่เลยนะเจ้าวิญญาณร้าย
เรามาหาผัวใหม่ให้มันกันดีกว่าไม่แกหน้าตาหล่อมากบอกเลย <laughs> หล่อหน้าชาวล็อกเนี่ยแหมไม่ถูกใจเหรองั้นเอานี่ไปละกันนะ โอ้ ตบพุงกระเด็นเลยมนุษย์เมีย ผัวยอมแล้วผัวไม่กล้าทำไรเมีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผั
อุ้ยโอ้โอ้
วต่อต้านผัวคิดต่อต้านเมีย
โอ้พอมาแต่กะ
เพราะว่าคนที่ใจกล้ามากไม่เคยมีคนไหนใจกล้ามากพอ
เป็นยังไงเมนมา
เมนมาไม่ปกติอะมาลากวิญญาณบาปลงนรกไปสักทีเดี๋ยวขอร้องนะ
โอ
ม้องหน้ากันสักพักไอ้ยมทูตแม่งเริ่มเหงื่อตก แล้วมันก็เตายอมตายไปเลยไม่ยอมสู้
อะไรเขาสาเสก
แอบบนรถแล้ว ไม่รู้หรอกว่าฉันจะบนรถแห่
ไงเธอเจอไปดิเอ้ยไม่รู้จริงด้วยนั่นอ่ะ เอ้ย
มันรู้ มันแกล้งไม่รู้ โอ้โหเครื่องแรงเว้ย
โอ้
โอ้ยมนุษย์เมียเจาะยางรถไปแล้วน่าสนใจ
ย ทำไมต้องตามฉันด้วย
มันชอบแกงมันอาจอยากได้แกไปเป็นมันอยากได้แกไปอยู่กับมัน <laughs> เฮ้ยอะไรวะมันปล่อยลำแสงเซรามูนออกมาได้ด้วยเหรอวะ
ไม่ แล้วนี่เป็นอะไรนี่
มันตามแกอยู่คนเดียวเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ย what
เธอไม่ยอมยอดแล้วแล้วนี่
เฮ้ย what เฮฟวี่เมื่อกี้อะไรใช่ร่างจริงมันเฮฟวี่ฉันรู้ที่ปราบแล้วเราต้องให้มันกลายเป็นร่างจริงของมันก่อนเฮฟวี่นี่มันเป็นร่างแปลงกายร่างมันเราไม่สามารถตอบโต้มันได้เลยเมื่อกี้จะเห็นร่างจริงของมันเฮฟวี่มันเป็นสาวน้อยคนหนึ่ง
แล้วอยู่ โอ้โหแล้วนี่อะไรโอ้โห
นี่นะ โอ้โหอู้ดังเนี่ย
เออ
<laughs> อู้อย่างดังเลยเฮฟวี่แกต้องยิงไปเรื่อยเดี๋ยวน่าจะเห็นร่างเราจะเห็นร่างจริงมันเฮฟวี่นั่นคือโอกาสโจมตีของเราฉันเห็นแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยได้เลย
มันเสี้ยววิวนั้นเฮฟวี่เฮฟวี่ไอคนคนเนี้ยมันเพิ่งโดน creeper ระเบิดบ้านมามันกำลัง mad แบบสุดขีดเลยเว้ยเราจะเอาไอ้พวกนี้ไปสู้กับไอ้นี่เว้ย
ใครอะ
เอาเฮ้ยทำเพื่อนฉันเหรอเฮ้ย นั่นไงนั่นไง ไรประโยชน์ให้เว้ยไม่ทันแล้วมันเสี้ยววิเท่านั้นให้เว้ย
อุ้ย โอ้ยมาเป็นแก๊งเลย โอ้ เออ โอ้ปีศาจจะ
พลังแห่งความเหลี่ยมก็ไม่สามารถหยุดมันได้โจมตีมันเหล่าไอ้พวกหน้าเหลี่ยม บริการหน้าเหลี่ยม
โอ้
เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบแล้วต้องซ้ำหลบแล้วต้องซ้ำหลบแล้วต้องซ้ำหลบโอ้
โอ้ เธอหมดความอดทนกับเราแล้ว
ตาย พลังแห่งมนุษย์เมียนะโหนอนตายผสมพันธุ์กันแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยว้ายกลับมาแล้วเดี๋ยวจะแอบหลังเสาโง่ๆแล้วทำไม
เอ้ย
คิดว่าตัวแกเลียวมากพอแล้วอ้วนขนาดนั้นนะพุงย้อยพุงเห็นพุงก็พุงออก
โอ้ใช่ทำท่าตัวบีก็ได้นะ
ฉันไปยึดถังแก๊สจากหลังบ้านใครมาไม่รู้
ไหนอะ
นี่เราใช้สิ่งนี้ในการกำลาบมัน ว้ายเฮ
เออ้
ย
โอ้โหเธอตบเหม่งฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิ เฮ้ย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 หม้อเดือดหม้อเดือดมันเดือดโอ้โห
อุ้ย อุ้ย โอ้มันไม่ได้ผล
ดูเหมือนว่าคุณกำลังหิวอยู่นะครับใครที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับผมขอนำเสนอชาว
ยังโฆษณาสินค้าไม่เสร็จเลย
สินค้าตกอยู่ที่พื้นไม่ได้ ผมขอนำเสนอ บำรุงสมองบำรุงสุขภาพจิตได้นะสนใจไหมครับสนใจขอการตอบรับนะครับ
เอา
นี่มันสัมภเวสีอะไรกันเนี่ยมัน OP เกินไปแล้วนะแกไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นตุ๊กตาเจ้าอะ
เอ้ย อ้าว
เฮ้ยหนีแล้ว
โอ้โห
สะดุดขี้มดล้มแล้วก็เป็นแกจริงๆสะดุดขี้มดล้มช่วยฉันด้วย โอ้โหคัพเค้ก คัพเค้กตัวนี้จะไม่ยอมให้แกล่วงล้ำอธิปไตยเด็ดขาดหมู่บ้านนี้จะต้องถูกชะล้าง มันดึงวิญญาณฉันไปแล้ว โอ้ โอ้โอ้ หลังแกสามบุรุษกามโต
โอ้ โอ้ย เออ
ชอบไหมฮะชอบกล้าไหม
เออเออ ไม่สนใจ
ไม่สนใจ
ไม่น่าสามรุกับตูดเดินเบอร์
ไม่มีใครกล้าเมินสามบุรุษกามตูดได้นะโอ้ยถ้า
เออเออ
ฉันชอบท่านอน
เออไว้
ไว้ตายแล้วมาเจอปืน
วัดอะ
เขาตั้งชื่อว่าปืนกรีดร้อง
ยิง
What the fuck โอ้
เออเออ
โห
เออ โอ้ย
โอ้
อุ้ย
โหไม่ตาย
โอ้ยโดนผลักฉันทำไมเนี่ย
เฮฟวี่ มาเป็น star platinum ให้ฉันทีเฮฟวี่ฉันยอมสีแกเป็น star platinum แล้วเฮฟวี่ star platinum
เฮ้ย
จัดการมันอย่าเรอย่าเร
โอ้
เข้าไปจัด
เน่ โอ้เน่
star platinum อ้วน ฉันได้เสียงแกกรีดอะ เฮ้ยเฮฟวี่มันกลับไปร่างเดิมแล้วโอกาสของเรามาถึงเร็วมันอยู่ข้างในดิเฮฟวี่นายต้องเข้ามาจัดการมัน้
โอ
เฮฟวี่นายต้องรีบสวดมันอยู่นี่เลย
อ้าวเดี๋ยวไฟไหม้
เฮฟวี่พลังจริงมันออกมาแล้วถึงพลังแกในการสวดปลดปล่อยมันเฮฟวี่วางรอบตัว
โอ้ย หลบแล้วจ้า โอ้โห้
โอ ย
เราเจอฉันว่าอย่าตอนนี้เลยดีกว่า
ใช้พลังลมปานหน่อยเป่าดับไฟ <laughs> พลังลมปราณ
จิตปล่อยวาง
ไม่มีมนุษย์เมียแล้วใช่ไหม
ไม่มีละโลกเลยเงียบ
เฮ้ยมนุษย์เมียถูกปราบแล้ว
หมู่บ้านนี้กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง
โดยไอ้โง่สองคน
ใช่ที่เกิดจะทำลายล้างหมู่บ้านนี้
มันเริ่มจากที่นี่เราก็ต้องไล่มันจากที่นี่ข้างในนี้ให้ไป
สามลูกกำตูดเขาน้อยใจมากเลยเนี่ยโดนเนินอะไปเลยแป๊บเดียวออกมาแป๊บเดียวไปเลย
ไม่เคยมีใครปฏิเสธกล้ามของเขาโดนปฏิเสธปั๊บน้อยใจหนีไปแล้วขอบคุณ มี to be continue ด้วยนะ โอ้ยเว้ยเราก็สามารถปราบไอ้เจ้า ผีมนุษย์เมียที่โกรธแค้นได้แล้วนี่คนดูไอ้ผีตัวเนี้ยเอาจริงๆนะมันคือยูทูบเบอร์คนหนึ่งเว้ยสามารถไป search ดูได้นะตามชื่อผีที่ได้ใต้คลิปเลยนะสามารถไป search ได้เลยนะเขาเป็นยูทูบเบอร์นะพี่
ใช่แล้ว
<laughs> แล้วมาอยู่ดีมาเป็นเทเวอร์ฮาริสันได้เนี่ยอ้าวเราก็ดูเป็นไงบ้างกับการปราบเจ้าสัมภเวสีมนุษย์เมียสนุกกันไหมอ่าย
อืม
ทำไปเพื่ออะไรวะ ทำไปจริงไงทำไปเพื่ออะไรวะ
ไม่รู้
ทำไปเพื่ออะไรอยู่ดีก็โดดมาต่อยที่หน้าฉันล่วงพื้นอ่ะเราก็ดูก่อนไปโซเจอร์ก็มีคำถามมาถามเพื่อนๆเหมือนเดิมมาจากคำถามก็คือถ้าเพื่อนๆเจอเจ้าผีมนุษย์เมียตัวนี้ มันมาบ้านเพื่อนเพื่อนๆจะมีวิธีปราบมันยังไงนะจ๊ะอย่าลืมตอบกันมาเยอะๆนะจ๊ะจะประกาศในคลิปถัดไปนะจ๊ะ
คนของอะไรย้ายบ้านนี้
ไม่อยู่แม่งแล้ว
อยู่แม่งไปที่อื่นดีกว่า
เอาล่ะคนดูถ้าชอบก็จะกันฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮฟวี่กับโซเจอร์ในการปราบสัมภเวสีตัวต่อไปด้วยนะจ๊ะตัวใหม่มาอย่าลืมมาบอกกันนะจะได้ไปปราบทันทีทันใดเลยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับหน้าผมกำลังแบบมีความสุขอยู่นะอย่าให้โมโหนะนี่คือการบังคับนะอย่ากดด้วยนะกดด้วยนะขอร้องนะไม่งั้นเฮฟวี่จะตายนะถ้าไม่กดอ่ะ
ว่าไงนะ
เอาน้องไม่ยอมกดเอา
อุ้ย
แหมพี่รู้แล้วน้องไม่ยอมกดน้อยใจนี่
เอ๊ะแล้วทำไมต้องมาลงที่ฉันด้วย
มีกลุ่ม Discord มีแฟนเพจ Facebook สามารถเข้ามาคุยมาเล่นมาติดต่องานติดตามข่าวสารการปราบสัมภเวสีของเราหรือเข้ามาส่งรูปภาพส่งศิลปะผลงานส่ง fan art หรือว่ามาหาเพื่อนเล่นเกมได้นะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คลิปเข้ามากันเยอะๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้โซเชียลกับเฮฟวี่ต้องขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าจ้า ว่ายงามๆสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ